โอเค ก็มาอยู่กับ part สุดท้ายนะครับของเกม Modern Combat สี่ นะครับ กับคุณ MAXGAMING นะครับ MAXGAMING Channel นะฮะ ก็ Extreme Section นะครับกับ part สุดท้ายแล้วตอนนี้นะครับ ก็เป็น The End แล้ว The End แล้ว ก็อยู่ที่ แอนตาร์กติกาเหมือนเดิมนะครับ นั่นก็คือตัวเรานะครับ ไอตัวเราที่เล่นใน mission ที่ สิบเอ็ด นะครับ ประตูไม่เปิดเลยทีตอนนี้เราก็เล่นเป็นเพจนะครับ ตอนนี้เรากำลังเล่นเป็นเพจอยู่ครับ เพจก็กำลังจะเดินออกไปนะครับ แล้วก็ถือปืน K เค ทู มั้ง เออ ใช่ใช่ เค สองร้อย โคตรชอบใช้เลย เอ้ย ทำไมมันไม่อยู่กับเพจ อ๋อ มันก็เป็นพวกเพจก็มายึดพื้นที่เหมือนกันนะ
You bastard!
โอเค
Go hot! Take him out! Take cover! Ah, Hegemonic scum! Hostile spotted! Move into position!
หมดแล้วมั้งตรงนี้ ไม่น่าจะมีอะไรละ เพจเคลียร์หมดแล้ว โอ้ย สองตัวเลย สองตัวเลย โอ้ย อยู่ตรงนี้
Remain in position!
นี่ ฟันแม่งเลย อะไรเรา มันรู้จักเราด้วยเหรอ
Die, you worthless drones. Swarm their position! Die like the coward you are.
เหมือนกลับมาที่ห้องเดิมเลยวะ อ๋อ ไม่ใช่ ไม่ใช่ มันเป็นกาด กาดก็ตายได้ คล้ายๆ เอ็ม ซี สาม เลย คล้ายๆ Modern Combat ภาคสามเลย เราเข้าไปปุ๊บ อุ้ย เฮ้ย พี่ดาวนี่ โอ้โห ดาวนี่โดนยิง
Son of a bitch!
วอล เกอร์ก็คุย
You thought it'd be easy, didn't you?
เจรจากับเพจนะครับ
Figured you'd just white knight your way in here and kill me?
เล่นคาราเต้อีกแล้วครับ โอ้โห คราวนี้ต่อยกันได้ โอ้โห เอามือผลักก็กระเด็นครับ
A little more complicated than that.
ผลักหน้า ผลักแค่ตรงหน้าก็กระเด็นครับ โอ้โห ตีลังกา ตีลังกา
Heroism now.
เฮ้ย เฮ้ย นี่หลบอย่างเท่ โคตร smooth เลยครับตอนนี้ โอ้โห โดนจิ้มลูกตา โอ้โห โอ้ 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 หลับหลับ โอ้ โขกกับเก้าอี้
You
โขกกับโต๊ะเลยคราวนี้
and so you die.
โอ้โห จิมมี่ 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 โอเค หมูมีหมุนมีดหมุนมีดก่อน อือหือ เพจหลับเลยครับตอนนี้
Why?
ช่วยดาวนี่ก่อนเร็วๆ ดาวคุณไหวไหม รีบเดินก่อนเร็วๆ โอเค โอเคไหน ตอนนี้เราก็น่าจะได้ เย็ด อ้าว เย็ด ได้ปืนของไอเพจมาใช้ด้วย โคตรดีใจเลย นะ ตอนนี้ก็ที่นี่ก็จะถล่มแล้วตอนนี้ รีบไปกันดีกว่านะตอนนี้ เราจะไม่เสียเวลาตรงนี้มากมายนะฮะ
Contact! Enemy forces! Weapons free!
Kill them!
จะไม่โอ้โหโอ้โหโอ้โห จะไม่เสียเวลาตรงนี้นะครับ เราจะรีบวิ่งไปนะครับ Take cover Low Hurt โอเคศัตรูเยอะมากครับตรงนี้
Come on, Mike! I'm taking fire! Taking hostiles! Weapons free! Open fire! We need more troops! Blake, taking fire, damn it!
อ้าว ไม่เห็นขึ้นในแผนที่เลยวะ โหโหรีบไปดีกว่า มีฮอมาแล้ว โอ้โห มาเป็นบอยแบนด์โคตรดีใจ เพื่อนมารับแล้วครับตอนนี้ เปิดประตู โอ้โห ฮอมึงไฮโซมาก เอาโยนระเบิดให้นะฮะ โยนตัวจุดระเบิดให้แล้วก็ ฟืบ ตึ๊ด โอ้โห ดูความล่ม ดูความพินาศนะครับ
All right, let's get the fuck out of here.
โอ้โห ฉากสมจริงมากครับบอกเลย โอเค ก็จบกันไปกับ mission ที่ สิบสอง แล้วก็ลองกด continue ดูสิ
Page was a lunatic and a fool, blinded by his lust for revenge.
โอเค เพจได้เสียชีวิตแล้ว ที่นี่นะครับก็
A blunt knife in lieu of a surgical scalpel.
น่าจะหมด ปัญหาเรื่อง การทำลายล้างนะครับเมืองต่างๆนะครับ
He was unworthy of the task at hand, but he served his purpose during the allotted time.
ใน ประเทศนะครับ เรียบร้อยแล้ว มั้ง
They thought me a harmless functionary, one of Page's
แล้วประธานาธิบดีก็ได้จับมือกับซันเดอร์นะครับ
numerous pawns, and they believed me dead. But it's not enough to put the king in check.
แต่ไอ้นั่น น่ะ
I gave the orders.
ยังไม่ตาย
I deceived Phantom Unit, I provided the false flag intelligence, setting them up, forcing them to kill Page.
ไอ้คนนั้นน่ะไอ้ซันเดอร์มันยังไม่ตายครับ
They performed adequately.
แต่ทีมเราได้ฆ่าเพจไปเรียบร้อยนะครับ
He drew the attention of the hegemonists, and their focus on him kept their attention from the true threat.
ก็ ไม่น่าจะมีแล้ว มีตัวร้ายอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่ยังไม่ตายนะครับ ตอนนี้ไม่รู้ว่ามัน
The first skirmish led to the enemy, but the war is about to begin,
หายไปไหนเหมือนกัน โอเค อืมก็ เป็น
and they will soon know the true meaning of terror.
รูป ยอดครับ อือหืออลังการมากครับเกมนี้ โอเค ก็จบกันไปกับ Modern Combat สี่ เวอร์ชัน หนึ่งจุดหนึ่งจุดห้า เอ ครับ สองพันสิบสาม เกมล้อม Alright Reserver นะครับ In Info ก็ ดับเบิลยู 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 ดอท เกมล้อม ดอท คอม นะครับ โอเค ก็เป็นพวก Development Team นะครับ ก็เป็นพวกคนสร้างแล้วก็เป็นพวกอะไรวะ สร้างสร้างอ่ะ เนี่ย เราก็ไม่ได้องค์ไม่ได้อ่านแล้วเราก็เลื่อนๆไปเรื่อยๆ ก็จบไปแล้วนะครับกับเกม Modern Combat สี่ นะครับ Zero Hour นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมมาโดยตลอดนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ จริงๆนะครับ ขอบคุณจริงๆ ที่รับชมกันมาถึง mission ที่ สิบสอง นะครับ ถึง part สิบสอง เลยนะครับ ตั้งแต่ part หนึ่งถึง part สิบสองนะ ใครไม่ได้ดูหรือขาดหายตรงไหนก็ไปติดตามกันเอาเองนะครับ ทาง YouTube นะครับ ก็ใน channel เลยครับ ก็หลังจากนี้ก็จะ cast เกมอื่นต่อแล้วครับ เกมนี้เราก็จะยุบโปรเจกต์ไปนะ เพราะ multiplayer ผมเล่นไม่ค่อยเก่งครับ แล้วไม่อยากจะโชว์กากบนโลกออนไลน์ครับ ผมเลยขอ อันนี้ดีกว่า cancel cancel โปรเจกต์นี้ไปเลยนะครับ จะไป cast เกมอื่นแทนนะครับ อาจจะ cast บนคอมบ้างก็เป็นได้นะครับ ก็สำหรับวันนี้ MaxGaming ก็คงต้องลาไปก่อนนะครับ ฝากไลค์คลิปแล้วก็ Subscribe Channel นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ แล้วก็ฝากแชร์คลิปก็ได้นะครับ นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับสำหรับผม ก็ มีอะไรเพิ่มเติมหรืออยากสอบถามหรือจะติชมอะไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ เรื่องลิงก์แฟนเพจนะผมก็จะทิ้งไว้ใน description นะครับ ทิ้งเป็นลิงก์ไว้ให้นะครับ กดเข้าไปกดถูกใจนะครับ แล้วก็ ดูคลิปข่าวสารอัปเดตใหม่ๆนะครับ แล้วก็อยากจะสอบถามอะไรก็ว่ามาเลยนะครับ คอมเมนต์หรือจะโพสต์หน้าแฟนเพจหรือว่าจะ inbox อะไรเข้ามาก็ตามสบายครับ ให้เลยครับ โอเคสำหรับวันนี้ MAXGAMING คงต้องลาไปก่อนนะครับ ก็ไม่มีอะไรครับ สวัสดีครับ